พี่ต้าพี่ต้า พี่ต้าอย่าทำอย่างนี้
เอาไม่เกี่ยวกับเรา
มันเรื่อง
พี่แอบชอบน้องเขาเหรอครับ
โอ้โหเกิดมาไม่เคยเห็นใครหล่อขนาดนี้มาก่อนเลยเหมือนโอ้โหโอ้หล่อแบบสุดชีวิตจิตใจเลย
เหมือนเขาตามมาจาก ไอ จี Facebook รอบนี้จะมาขอแต่งงานอยากมีลูกด้วยเนี่ยพี่เคยพูดกับหนูอย่างเงี้ยแล้วเขาใช้คำว่าหนูกับผมเนี่ยนะแล้วเขารุ่นป้าด้วย
เออ
โอ้ยนี่ก็ได้ เอารู้รู้จักกันทางเฟซใช่ไหมครับหรือยังไง
ไม่รู้จักกันครับ ไม่รู้จักกันผมไม่เคยคุยส่วนตัวแต่ว่าเขาพยายามที่จะ ใช้
ในความรู้สึกภาคภูมิใจเอาไปลงเฟซ
ลงเฟซตรงไหนลงเฟซว่าอะไรลงเฟซว่าอะไร
เออแล้วเขารู้สึกว่า ลงเฟซว่ามาตามเขาว่าเป็นผู้หญิง
ไม่มีไม่เคยลงเฟซแต่เพิ่งลงวันนี้วันแรกเพราะว่าโดนคุกคามสามครั้งแล้วโดยที่ไม่เคยคุยไม่เคยรู้จักอะไรมาก่อน
พี่หนูเกิดมานะ
พี่ก็เคยมารู้จักกันในเฟซใช่ไหมครับ
หนูหนูไปหนูไปเยอะแยะเลยนะหนูเกิดมาในชีวิตนะ
ไม่เคย เขาอาจจะแบบตามเราแล้วเขาเอาข้อความมา
ไม่เคยเห็นใครหล่อเท่าเขามาก่อนเลยหนูเลยหนูเลยกรี๊ดเขาเลยกรี๊ดเขา
ใช่ไหมเขาจะพูดแบบแสบแทรกเราตลอด
เดี๋ยวถามทางบ้านเขาเลยทางบ้านเขาหรือยัง
ว่าเฮ้ย ชาตินี้ทั้งชาติหนูจะหาคนหล่อแบบนี้ได้ไงเขาแบบว่าโอ้ยมีเสน่ห์แบบโอ้โห
รอรอ แต่แต่แต่เขาก็รอก็ยอมรับว่าเขารอแหละก็โอ้เที่ยว
หล่อแบบสุดชีวิตที่เกิดมาไม่เคยเจอลบรูปที่พี่ลงเฟซอ่ะพี่เปิดเฟซล่าสุด
รอรอแต่ว่า
พี่ลบเราจบ
อ๋อตอนนี้ไม่ไม่ได้รักกันแล้วใช่ไหมหรือยังไง
ผมไม่เคยรักผมไม่รู้จักเขามาก่อน
คืออย่างนี้
แต่เขามาบอกว่าเอาปะ
พี่ต้าพี่ต้า
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
เนี่ย ไปเอาไปแล้วอีกนะ
อืม
พี่ต้าอย่าทำอย่างนี้
เอาไม่เกี่ยวกับเรา
มันเรื่อง
พี่แอบชอบน้องเขาเหรอครับ
โอ้โหเกิดมาไม่เคยเห็นใครหล่อขนาดนี้มาก่อนเลยเหมือนโอ้โห
หล่อมาก
โอ้หล่อแบบสุดชีวิตจิตใจเลยเกิดทั้งชีวิตไม่เคยเห็นคนหล่อขนาดนี้
เหรอพี่
อืมดาโอ้ย
พี่รู้จักน้องเขาได้ไง
พี่ต้า พี่ต้า
พี่รู้จักน้องเขาได้ไงเนี่ย
รอบนั้นอยากแต่งงาน อย่ามาอีกนะพี่ครับ ฝากส่งบขสได้ครับพี่
น้องเขาหล่อมากไหมพี่
เกิดมาไม่เคยเห็นใครหล่อขนาดนี้มาก่อน
เหรอชอบเลยเหรอ
โอ้โหแบบว่าโอ้โหแบบต้องมาเห็นครั้งสุดท้ายไม่งั้นนอนตายตาไม่หลับ
โอ้โอเคพี่
ผมไม่รู้จักเขาครับ
เออ
ไม่รู้จักเลยเหมือนเขาตามมาจากอ่า ไอ จี
เออ
Facebook แล้วเมื่อปลายปีที่แล้วก็มีคนโทรเข้ามา
อืม
เบอร์เราเบอร์เราเนี่ยเอามาจากเพจเพจที่เป็นร้านอาหารของเราที่ของพี่ชายเขาจะมาดูหมาอ่ะที่บ้านมีมีหมามีลูกหมาไซบีเรียนนะครับแล้วเขาก็สนใจใช่ครับพอคุยไปคุยมาปุ๊บกลับไม่ไม่ได้คุยเรื่องลูกหมาเลย
อืม อืม บ้าน อืม
มาเกาะหน้ารั้วหน้าบ้านหน้ารั้วนะครับอยากจะเข้าบ้านอย่างเดียว
อืม
แล้วก็หอบกระเป๋ามาแบบนั้นแหละอ่าผ่านไปสองสามเดือน
อืม
มันก็มีใหม่มาเรื่อยๆ Facebook อะเรารู้เลยว่าพอดีเราลง
เออ
story ลงอะไรปุ๊บ
อืม
คนนี้จะเป็นคนแรก
อืม
เราก็สังเกตแล้วก็ อ่ารูปรูปเนี่ยหรือว่าชื่อเขาจะคล้ายๆกัน
เออ
ในการในการตั้งชื่อ Facebook เราก็รู้ละว่าเป็นคนเนี้ยผ่านไปสามเดือน
ครับ อืม
สี่เดือนมาอีกรอบนี้จะมาขอแต่งงาน
อืม
อยากมีลูกด้วย
อืม
อยากอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับแล้วก็อ้างทรัพย์สินว่าเป็นลูกผู้ผู้นี่ผู้ดีจากการที่เราสังเกตนะเวลาเราโพสต์หรืออะไรต่างๆนานาที่มันเป็นความเรื่องเรื่องรักหรือเงี้ยกับกับกับเพื่อนกับแม่กับอะไรก็ช่างเขาจะคิดว่าเขาเป็นมีส่วนร่วมในในเรื่องนั้นเนี่ยพี่เคยพูดกับหนูอย่างเงี้ยแล้วเขาใช้คำว่าหนูกับผมเนี่ยนะ
อ่า อืม
แล้วเขารุ่นป้าด้วยเออเขาใช้คำว่าหนูกับกับกับเนี่ย
อืม
ก็เมื่อวานคุยกันแล้วครับ
อืม
ว่า มันมันควรจบตั้งแต่แรกๆแล้วทีเนี้ยเมื่อวานคุณก็บอกแล้วว่า
อ่ะ
เขาขอเราว่าขอให้ลบรูปลบโพสต์ที่เกี่ยวกับมีตัวเขาอย่างเงี้ยครับ
อ้าว เราก็ทำเรียบร้อยแล้ว
เราก็ทำให้เรียบร้อยแล้วเราก็เลยขอเขาข้อสุดท้ายว่าขอนะพี่
อ๋อทำเรียบร้อยแล้วนะ อ๋อ อ่า
เนี่ยให้มันจบครั้งนี้จริงๆ
อ่า
เพราะว่าทุกคนเขาวุ่นวายหมดทุกคนต้องการความเป็นส่วนตัว
อ่า อ่า
ทุกคนต้องการ มีงานมีการที่ต้องทำอย่ามาวุ่นวายที่นี่ชาวบ้านเขาก็
อืม
ไม่สงบ
อืม
ใช่เพราะว่ามาทำไมสองสามครั้งสี่ครั้ง
อืม
ใช่ขอขอแค่นี้ไม่ต้องมาแล้ว
อืม
ไม่มีสถาไม่มีสถานะให้ครับเพราะ
ไม่ต้องมาอีกเลย
อืม
ว่าจะให้มันเป็นเพื่อนเป็นอะไรก็ไม่ได้คือเขาบุกรุกเกินไป
เออ เออเออเออ
แล้วเราก็ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ไง
อืม
แล้วผมก็คิดว่า มันจะเป็นเรื่องที่ว่าเป็นเรื่องราวเกิดขึ้นมาใหญ่โตขนาดนี้ไงครับ
อืมอืม
ให้ให้ให้จบ
อืม
หรือว่าถ้าถ้าญาติเขาดูอยู่อ่ะ
อืมอืมช่วยบอกเขาหน่อย
ช่วยบอกเขาหน่อยก็ช่วยไปรักษากันหน่อยเพราะว่าตอนนี้ผู้ป่วยมันเยอะ
อืม เขามา
เมื่อวานเขามายังไงเล่าให้ฟังหน่อย
เออป้าเข้ามา
ก็มา นั่งสองนั่งสกายแล็บมามาจอดนี่
จ้ะ
อืม
แล้วเขาไปอยู่นู่นมั้ง
อ่ะ
พักหนึ่งแล้วเขาก็มาอยู่นี่อีกอีก
อ่ะ
แต่นี่ฝนมันตกแรงเขาบอก พี่พี่หนูขอหลบฝนหน่อย
อ่ะ
เออเข้าไปข้างในพอดีกำลังทานกินส้มตำเนี่ยจ้ะ
จ้ะ
เขาก็กินด้วย
พอ กินด้วยเขาบอกหิวข้าว
โอ้
อันนี้มาได้ไงไม่รู้
อ่ะ
กลางร่มมา เอ้าสุดหล่อมาหาใคร คนที่เขาโอ้อยู่นี่ใช่ไหมเนี่ยใช่ใช่ใช่ก็โวยวายกันยกใหญ่
อ๋อน้องผู้ชายเดินมาหา
ใช่เขากางร่มมาหากันไงฝนมันตกมากางร่มมาหากัน
อ๋อ อ๋อแสดงว่าเขาอาจจะรู้จักกัน
นั่นแหละเขามาครั้งที่สามแล้ว
อืม อ่ะผู้หญิงมาหาครั้งที่สามอ๋อ